คลื่นลูกใหม่ technology โลกขับเคลื่อนด้วย AI สู่ยุค ACI ปัญญาประดิษฐ์ที่ “กระทำ” ได้ด้วย อีกไม่นาน AI จะกลายเป็น ACI หรือ Artificial Capable Intelligence AI จะไม่ใช่เพียงแค่พูดได้เท่านั้น แต่มันจะ “กระทำ” ได้ด้วย พวกเราทุกคนจะมี Personal AI เป็นผู้ช่วยส่วนตัวของแต่ละคน เนื้อหาที่จะนำเสนอทั้งหมดต่อไปนี้ มาจากหนังสือ The Coming Wave โดยมุตาฟา สุไลมาน และการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ AI ผ่านการสัมภาษณ์ผ่านสื่อหลายครั้ง ในช่วงเดือนกันยายน 2023 มุตาฟา สุไลมาน เป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ และผู้ประกอบการชาวอังกฤษ ที่ทำงานด้าน AI มานานกว่าทศวรรษ เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Google DeepMind ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัท AI ชั้นนำของโลก เขาเคยทำงานในโครงการ AI อื่น ๆ หลายโครงการ รวมถึงเครื่องมือค้นหาที่ขับเคลื่อนด้วย AI และระบบที่สามารถสร้างเพลงได้ ในปัจจุบัน มุตาฟา สุไลมาน เป็นผู้ก่อตั้งสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นที่ชื่อว่า Inflection ได้รับเงินสนับสนุนมากถึง 1,500 ล้านดอลลาร์ จาก Microsoft Nvidia Bill Gates และ Reid Hoffman ผู้ก่อตั้ง LinkedIn เมื่อต้นปี 2023 Inflection ได้เปิดตัว Generative AI ในลักษณะเดียวกับ ChatGPT ที่ใช้ชื่อว่า Pi จุดเด่นที่แตกต่างคือ มันเป็น AI ที่มีความสุภาพ สนทนาด้วยได้อย่างน่ารื่นรมย์ มีความรู้สึกเหมือนกำลังคุยกับคน มากกว่าแพลตฟอร์ม AI อื่น ๆ ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของมุตาฟาทำให้เขาเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือในหัวข้อ AI แนวคิดหลักประการหนึ่งของมุตาฟาคือ AI จำเป็นต้องได้รับการพัฒนาอย่างปลอดภัยและมีจริยธรรม AI ควรได้รับการพัฒนาในลักษณะที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ไม่ใช่แค่คนกลุ่มเล็กๆ AI ควรได้รับการพัฒนาในลักษณะที่เคารพความเป็นส่วนตัวของผู้คนและปกป้องข้อมูลของพวกเขา AI ควรได้รับการพัฒนาในลักษณะที่เพิ่มความฉลาดของมนุษย์ แทนที่จะมาแทนที่มนุษย์ AI จะช่วยให้ผู้คนตัดสินใจได้ดีขึ้น และแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น คลื่นลูกใหม่ที่กำหนดทิศทางของโลก ในทศวรรษหน้าจะมีแรงขับเคลื่อนหลักจากการพัฒนาของ AI นอกเหนือจากปัญญาประดิษฐ์ ยังมีความก้าวหน้าทาง technology อีกหลายด้าน เช่น หุ่นยนต์ ชีววิทยาสังเคราะห์ พลังงานหมุนเวียน คลื่นลูกใหม่ที่กำลังจะมาถึงในทศวรรษนี้ จะมีศักยภาพที่สามารถปฏิวัติทุกแง่มุมของชีวิตเรา ตั้งแต่วิธีที่เราทำงาน การใช้ชีวิต และการโต้ตอบกับโลกรอบตัวของเรา แต่ก็มีความเสี่ยงจากคลื่นลูกใหม่ด้วยเช่นกัน เช่น การว่างงานจำนวนมาก ความไม่สงบในสังคม การเฝ้าระวัง การควบคุมรูปแบบใหม่ เราต้องหาวิธีจัดการกับคลื่นลูกใหม่ที่กำลังจะมาถึง ให้มนุษย์อยู่รอดได้อย่างปลอดภัย และต้องเริ่มจัดการอย่างมีความรับผิดชอบตั้งแต่วันนี้ เรากำลังอยู่ในยุคของ AI ซึ่งเป็น technology ที่มีความสำคัญทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้มากที่สุด เราเห็นความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วที่เกิดขึ้นกับ AI ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ รวมถึงการนำมันไปประยุกต์ใช้ ให้เกิดความก้าวหน้าในหลากหลายสาขา เช่น การศึกษา การผลิต การดูแลสุขภาพ การขนส่ง ศักยภาพของ technology AI ที่เพิ่มขึ้น สร้างความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีความเสี่ยงตามมาด้วย คนทำงานจำนวนมากกำลังจะถูกไล่ออกจากงาน จะมีการเลือกปฏิบัติกับคนบางกลุ่ม อาจมีความมีอคติเกิดขึ้น มีความเสี่ยงสูง ที่จะมีการนำ AI ไปใช้ เพื่อวัตถุประสงค์ที่เป็นอันตราย เราจำเป็นต้องพัฒนาแนวปฏิบัติด้านจริยธรรมสำหรับการพัฒนาและการใช้ AI และต้องลงทุนในการวิจัย ด้านความปลอดภัย และการรักษาความปลอดภัย มี technology หลายด้านที่ส่งผลกระทบต่อคลื่นลูกใหม่ของโลกอย่างรุนแรง และมี AI มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน เช่น Autonomous Vehicle หรือรถไร้คนขับ Decentralized Finance หรือระบบการเงินแบบกระจายอำนาจ Metaverse Digital Twin Gene Editing หรือการตัดต่อยีน Renewable Energy หรือพลังงานหมุนเวียน มีแนวโน้มชัดเจนว่า AI จะถูกนำไปใช้สำหรับยานพาหนะไร้คนขับมากที่สุด ยานพาหนะไร้คนขับ หรือ AV กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการเดินทางของคนทั่วโลก ทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้น การจราจรติดขัดน้อยลง การมาถึงของ AV จะทำให้คนที่มีอาชีพขับรถถูกแทนที่ด้วย AI แม้ว่า AV จะทำให้ผู้คนส่วนใหญ่มีความปลอดภัยมากขึ้น แต่ยังมีความเสี่ยงบางด้าน ที่เป็นการละเมิดความปลอดภัย หนทางที่จะนำ AV หรือรถไร้คนขับมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ จะต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานหลายด้าน เพื่อรองรับยานพาหนะที่เป็นอิสระ เช่น การวางผังเมือง ระบบขนส่งสาธารณะ ถนนอัจฉริยะ ระบบจัดการจราจร เป็นต้น จะมีผลกระทบหลายด้านตามมา อนาคตของการเป็นเจ้าของรถยนต์จะเป็นอย่างไร เราต้องเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้ว่าจะบูรณาการยานพาหนะอัตโนมัติ ให้เข้ากับสังคมของเราอย่างปลอดภัย และมีความรับผิดชอบได้อย่างไร การมาถึงของ AV มีคำถามด้านจริยธรรม และกฎหมายที่จะต้องมีเพิ่มขึ้นมากมาย มีความท้าทายมากมายที่จะเกิดขึ้นจากการถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรงของ technology ใหม่ๆ ถึงเวลาที่เราต้องการโครงสร้างพื้นฐานใหม่ และจำเป็นต้องจัดการกับผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมที่จะเกิดจากการเปลี่ยนแปลง คลื่นลูกใหม่ต่างๆ ทาง technology ที่โลกกำลังจะเจออยู่ในวันนี้ จะเป็นแบบ The Great Acceleration หรือมีการเร่งความเร็วครั้งใหญ่ เป็นการเติบโตแบบทวีคูณ ของกิจกรรมของมนุษย์ในศตวรรษที่ 20 ไม่ได้ค่อยเป็นค่อยไป เหมือน technology หลาย ๆ ด้านที่เคยเป็นมาในอดีต จะมีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมของโลกอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความก้าวหน้าของหุ่นยนต์ ปัญญาประดิษฐ์ ชีววิทยาสังเคราะห์ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกโฉม ในหลายด้าน เช่นวิธีการทำงานของเรา การเล่นของเรา และการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้คน เรากำลังจะมีหุ่นยนต์ที่มีสมองของ AI เราต้องทำให้การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้นำไปสู่เศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืนมากขึ้น จำเป็นต้องแก้ปัญหาเชิงนโยบาย เพื่อให้ทันการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราจำเป็นต้องพัฒนาแนวทางปฏิบัติด้านจริยธรรมสำหรับการพัฒนาและการใช้ technology ใหม่ๆ ที่เป็นคลื่นลูกใหม่ ต้องทำกันในระดับโลก จำเป็นต้องปฏิรูปสถาบันธรรมาภิบาลระดับโลก เพื่อทำให้สามารถรับมือกับความท้าทายของคลื่นลูกใหม่ต่างๆ ได้ดีขึ้น สถาบันระหว่างประเทศแห่งใหม่ ควรมีขึ้น เพื่อช่วยจัดการกับ technology คลื่นลูกใหม่ ที่กำลังจะมาอย่างปลอดภัย และมีความรับผิดชอบ มุตาฟา สุไลมานมีความเห็นว่า เราอยู่บนจุดสูงสุดของคลื่น technology ใหม่ ที่จะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อโลกของเรา technology เหล่านี้จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองอันยิ่งใหญ่ แต่ก็จะเป็นภัยคุกคามต่อรัฐชาติและระเบียบโลก มุตาฟา สุไลมานเชื่อว่ารัฐบาลในประเทศต่างๆ ไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายที่ technology เหล่านี้จะนำมา และเขาเตือนว่า หากไม่ระวัง เราอาจเผชิญกับอนาคตของการเปิดกว้างที่ไม่ได้รับการควบคุม หรือการเฝ้าระวังที่ครอบงำ คราวนี้เรามาดูเรื่องความก้าวหน้าของ AI กันบ้าง เมื่อมองย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา เห็นได้ชัดว่า AI เติบโตอย่างรวดเร็ว ในช่วงแรกๆ AI เก่งในการจัดระเบียบ และจัดหมวดหมู่ข้อมูลเป็นหลัก เช่น การจัดเรียงรูปภาพ การทำความเข้าใจข้อความ และการเปลี่ยนคำพูดให้เป็นข้อความเขียน ความสามารถนี้เป็นการวางรากฐานสำหรับระบบ AI ขั้นสูงยิ่งขึ้น ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่ AI ไม่เพียงแต่จัดหมวดหมู่สิ่งต่างๆ มันกลายเป็น Generative AI ที่สามารถสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาได้ AI สามารถสร้างรูปภาพ วิดีโอ เสียง และเนื้อหาที่เป็นลายลักษณ์อักษรใหม่ๆได้แล้ว ChatGPT เป็นข้อพิสูจน์เรื่องนี้ได้อย่างชัดเจน ChatGPT สามารถสื่อสารในลักษณะที่ดูเหมือนมนุษย์อย่างมาก ในอีก 5 ปีข้างหน้า บริษัทต่างๆ ที่อยู่แถวหน้า ด้านการวิจัย AI วางแผนที่จะพัฒนาแบบจำลองที่มีขนาดใหญ่กว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่าเวอร์ชั่นปัจจุบัน ด้วยการอัปเกรดแต่ละครั้ง AI จะมีความสามารถในเรื่องที่มีความซับซ้อนยิ่งขึ้น เรื่องใหญ่ที่เราคาดหวังว่าจะมาจาก AI ในอนาคต จะไม่ใช่เพียงแค่การตอบสนอง หรือสร้างอะไรขึ้นมาทันทีเท่านั้น แต่มันจะสามารถคิดล่วงหน้า และวางแผนการดำเนินการต่อเนื่องได้ด้วย ดังนั้น ในอนาคต AI จะไม่เพียงแค่พูด แต่จะกระทำด้วย ภายในอีก 5 ปีข้างหน้า จะมีระบบ AI ขั้นสูง ที่มีกระบวนการที่สามารถกระทำได้ด้วยตัวเอง เช่น การเจรจากับผู้คนทางโทรศัพท์ หรือการประสานงานกับระบบ AI อื่น ๆ เป็นระบบการทำงานแบบอัตโนมัติ ที่อยู่ในกระบวนการทำงานในหลายอุตสาหกรรม AI ในยุคแรกจัดเป็น Narrow AI หรือ Weak AI แต่วันนี้กำลังอยู่ในเส้นทางที่จะพัฒนาสู่ Artificial General Intelligence หรือ AGI ซึ่งเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่มีระดับสติปัญญาในระดับเดียวกับมนุษย์ มุตาฟา สุไลมาน มีแนวคิดใหม่ของ AI ที่เรียกว่า ACI หรือ Artificial Capable Intelligence ซึ่งอยู่ตรงกลาง ระหว่าง Narrow AI และ AGI ACI เป็นเหตุการณ์สำคัญที่จะได้เห็น AI มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างแท้จริง นี่คือตัวอย่างบางส่วนของ ACI ACI เป็นแชทบอทที่สามารถสร้างการสนทนาที่สมจริง และมีส่วนร่วมกับมนุษย์ ACI อยู่ในรถยนต์ไร้คนขับที่สามารถนำทางได้อย่างปลอดภัย ผ่านสภาพการจราจรที่ซับซ้อนได้ ACI เป็นระบบ AI ทางการแพทย์ที่สามารถวินิจฉัยโรค และแนะนำการรักษาได้แม่นยำกว่าแพทย์ที่เป็นมนุษย์ ACI เป็นระบบ AI ที่ช่วยทำงานด้านการเงิน สามารถสร้างรายได้ในตลาดหุ้นได้สม่ำเสมอมากกว่าผู้ค้าที่เป็นมนุษย์ มุตาฟา สุไลมานเชื่อว่า ACI จะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ และจะมีผลกระทบสำคัญต่อเศรษฐกิจและสังคมโลก นักวิจัยและนักพัฒนามุ่งเน้นไปที่การพัฒนาระบบ ACI และผู้กำหนดนโยบายเริ่มคิดถึงวิธีควบคุม และใช้ ACI อย่างมีความรับผิดชอบ ทุกสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นตลอดประวัติศาสตร์นั้น มาจากความฉลาด เกิดจากความสามารถของมนุษย์ ในการทำนายผลลัพธ์จากการกระทำ จากนั้นจึงปฏิบัติตามสิ่งที่ได้คาดการณ์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่คาดการณ์ ตัวอย่างของความก้าวหน้าของเรา เช่น เมื่อ1 ศตวรรษก่อน การผลิตธัญพืช 1 กิโลกรัม ต้องใช้ความพยายามมากกว่าที่ทำในปัจจุบันมากถึง 50 เท่า การเติบโตของประสิทธิภาพที่เราเคยเห็นในการทำฟาร์ม คือสิ่งที่เราคาดหวังที่จะเห็นได้ในขอบเขตของสติปัญญา โดยพื้นฐานแล้ว ทุกสิ่งที่เรารู้นั้นถูกสร้างขึ้นด้วยความฉลาด ดังนั้น การใช้เครื่องมือ AI ขั้นสูง สามารถนำไปสู่ความสำเร็จ และคุณค่าที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็นมา อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือ ต้องเข้าใจว่าเครื่องมือ AI เหล่านี้ ไม่ได้ทำงานอัตโนมัติโดยธรรมชาติ แต่เป็นความสามารถที่ได้รับการออกแบบโดยมนุษย์ หน้าที่ของมนุษย์คือการออกแบบและควบคุมความสามารถของ AI เหล่านี้อย่างตั้งใจ ด้วยความระมัดระวังและแม่นยำ ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราในปีต่อๆไป คือ การรับประกันการกำกับดูแลที่เหมาะสม และการควบคุมความก้าวหน้าของ AI เพื่อให้แน่ใจว่ามีการพัฒนาในลักษณะที่สอดคล้องกับความตั้งใจ และข้อจำกัดของเรา ในไม่ช้าพวกเราทุกคนจะมีผู้ช่วย AI ส่วนตัวอยู่ในกระเป๋า ผู้ช่วยนี้จะทำหน้าที่เสมือนผู้ช่วยระดับสูง หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัย โดยจะจัดเรียง และนำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้องมากที่สุดที่คุณต้องการเสมอ สิ่งนี้จะทำให้เราทุกคนได้รับข้อมูลและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในการดำเนินการของเราอย่างแน่นอน มุตาฟา สุไลมานมีความเห็นส่วนตัวว่าอีก 10-20 ปีข้างหน้า AI จะไม่คุกคามเรื่องตำแหน่งงานของมนุษย์มากนัก ยังมีงานอีกมากมายที่มนุษย์และ AI ต้องทำงานร่วมกัน แต่ถ้าจะให้มองไปไกล 30-50 ปีข้างหน้า เป็นเรื่องที่ท้าทายมากกว่า และยากที่จะคาดเดา เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว เราเชื่อว่า AI ไม่สามารถแสดงความเห็นอกเห็นใจ หรือทำงานที่สร้างสรรค์ได้ แต่ตอนนี้เรามีโมเดลที่มีความสามารถทั้งสองด้าน และอีกไม่นาน AI จะเพิ่มความสามารถขึ้นไปอีก ช่วยทำให้เราทำงานเร็วขึ้น ดีขึ้น มีจินตนาการมากขึ้น และเราจะได้ใช้ AI ที่มีความสามารถเรื่องความเข้าใจมากขึ้นอีกด้วย หากมองไปข้างหน้าอีกหลาย ๆ ทศวรรษ เป็นเรื่องยากที่จะระบุได้ว่า ทักษะใดที่ยังจำเป็นต้องได้รับจากมนุษย์ เพราะโมเดล AI เหล่านี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เร็วมาก เราต้องร่วมกันตัดสินใจเกี่ยวกับบทบาทของ AI ในอนาคตของเรา ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจทางการเมือง และการกำกับดูแล ความเสี่ยงที่สำคัญประการหนึ่งที่เราเผชิญ คือ ในช่วงเวลาที่เราต้องการให้รัฐบาลคอยควบคุมผู้พัฒนา AI อาจมีปัญหาเรื่องความไว้วางใจต่อสถาบันเหล่านี้ เนื่องจากมีการแบ่งขั้วทางการเมือง และกระบวนการที่ผิดปกติ นอกจากนี้ไม่เพียงแต่บริษัทยักษ์ใหญ่ที่พัฒนา AI เท่านั้น แต่แพลตฟอร์ม Open Source ยังเผยแพร่ความรู้ด้าน AI ให้ขยายวงกว้างไปได้อีกมาก ใครๆ ก็สามารถเข้าถึง technology นี้ได้ และตามหลังรุ่นที่ทันสมัยที่สุดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เรากำลังเผชิญกับความท้าทายใหญ่ 2 ประการ คือ วิธีตรวจสอบให้แน่ใจว่า องค์กรขนาดใหญ่ยังคงมีความรับผิดชอบ และ วิธีจัดการกับการเผยแพร่ technology นี้ในวงกว้างทางออนไลน์ บริษัทผู้พัฒนาต่างๆ ได้เริ่มจัดการเรื่องต่างๆ เหล่านี้ด้วยตัวเอง โดยการสร้างพันธมิตร และกำหนดมาตรฐานที่กำหนดขึ้นเอง แม้ว่าการกำหนดมาตรฐานด้วยตัวเอง อาจไม่ทำให้ทุกคนสบายใจนัก แต่ก็ถือเป็นการก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง เรายังไม่เห็นความเสียหายอย่างกว้างขวางจาก AI ซึ่งมีอยู่ในวันนี้ เนื่องจากโดยปกติแล้ว เราจะแก้ไขปัญหาหลังจากที่มันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ควรทำจริง คือแนวทางเชิงรุก เพราะ AI เปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วมาก จึงควรระมัดระวัง ตั้งแต่ปัญหายังไม่เกิดขึ้น Inflection AI ที่มุตาฟา สุไลมาน เปิดตัวในปี 2023 ก็มีทัศนคติที่อนุรักษ์นิยม กำหนดมาตรฐานให้พายเป็น AI ที่เป็นมิตรกับผู้คน มีขั้นตอนการปฏิบัติที่เราสามารถควบคุม AI ได้ อย่างกรณีของการรวมทีมสีแดง เป็นการทดสอบโมเดล AI ซึ่งหมายถึงการทดสอบภายใต้สภาวะที่รุนแรง เพื่อระบุขีดจำกัด ช่วยทำให้เห็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของ AI การทดสอบโมเดลเหล่านี้อย่างเปิดเผย โดยเฉพาะในชุมชน Open Source ช่วยให้ทุกคนเห็นความสามารถของโมเดล ทั้งในด้านดีและไม่ดี การแบ่งปันแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุด ก็เป็นอีกวิธีการที่สามารถใช้ในการควบคุม AI การกำหนดเรื่องความปลอดภัย จะทำให้บริษัทใหญ่ ๆ ได้เปรียบในการแข่งขัน แต่บริษัทต่างๆ เหล่านี้ ควรมีภาระผูกพันในการแบ่งปันช่องโหว่ที่พบกับทั้งอุตสาหกรรม เหมือนอย่างที่อุตสาหกรรมการบิน แบ่งปันบันทึกกล่องดำทั่วโลก หลังเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุต่างๆ แม้ว่าการเดินทางโดยเครื่องบินจะมีความเสี่ยงที่ชัดเจน แต่ก็เป็นหนึ่งในวิธีการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุด ตัวอย่างของมาตรการการแบ่งปันข้อมูลด้านความปลอดภัย ช่วยสร้างความปลอดภัยร่วมกันสำหรับทั้งอุตสาหกรรมได้ แนวทางการกำหนดมาตรการความปลอดภัย เหมือนอย่างที่ทำกันอยู่ในอุตสาหกรรมการบิน ควรมีการนำมาปรับใช้ เพื่อกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับการใช้ AI ยิ่งไปกว่านั้น อาจถึงเวลาแล้วที่มีข้อกำหนดห้ามใช้เครื่องมือ AI ในการรณรงค์ทางการเมือง อาจมีการนำ AI ไปใช้ในทางที่ผิด อย่างกรณีของการสร้างบุคลิกดิจิทัลปลอม สามารถทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้ง่าย เป็นการหลอกลวงผู้คน มีทั้งในเรื่องของการปั่นกระแสด้านบวกที่ไม่ใช่เรื่องจริง และการใส่ร้ายฝ่ายตรงข้าม ด้วยอวตารที่เป็นตัวตนปลอม ความสามารถบางอย่างของ AI ควรมีการใช้ด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง การให้ความเป็นอิสระกับ AI หรือแนวคิดการพัฒนาโค้ดของ AI ด้วย AI ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้น แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สำคัญ ในปัจจุบันเรามีกฎระเบียบในด้านต่างๆ ในหลายอุตสาหกรรม เช่น การบิน การธนาคาร นิวเคลียร์ เป็นต้น เพราะหากไร้การควบคุม จะทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อสังคมได้ การพัฒนา AI ในด้านที่มีความเสี่ยงสูง ควรมีการตรวจสอบที่เข้มงวด ต้องได้รับใบอนุญาต และมีการกำกับดูแลที่เป็นอิสระ เหมือนอย่างที่มีอยู่ในหลาย ๆ อุตสาหกรรม หนึ่งในความท้าทายหลักคือ โมเดล AI เหล่านี้มีขนาดกระทัดรัด และมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีแนวโน้มที่จะมีราคาถูกลง ใช้งานง่ายขึ้น และแพร่หลายมากขึ้น ดังนั้น ในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้า การใช้ technology AI อย่างแพร่หลาย จึงดูเหมือนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เรายังต้องเผชิญกับปัญหาที่เกิดจากหน่วยงานขนาดใหญ่ที่ควบคุมยาก วงการทหารระดับชาติ อาจใช้ AI ในการเล่นงานศัตรูฝ่ายตรงข้าม จะทำให้ผู้มีอำนาจ ใช้ AI อย่างมีความรับผิดชอบได้อย่างไร ไม่มีวิธีแก้ปัญหาที่ตรงไปตรงมา ที่จริง แม้แต่คนธรรมดาทั่วไป ก็สามารถนำ AI มาใช้ด้านลบได้มากมาย เพียงแค่ใช้คอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปทั่วไป ก็สั่งให้ AI ทำเรื่องร้ายแรงได้มากมาย เช่น ให้ AI สร้างเสียงสังเคราะห์ หลอกลวงคน ให้ AI คิดค้นเชื้อโรค ให้ AI ช่วยสร้างอาวุธร้ายแรง เครื่องมือที่ใช้ในการสร้างเรื่องแย่ๆหาได้ง่ายดาย มีต้นทุนต่ำ มี AI เป็นผู้ช่วยหลัก ผู้ใช้ AI ไม่จำเป็นต้องได้รับการฝึกอบรมการใช้งานที่ซับซ้อน ปล่อยให้หน่วยงานต่างๆ กำหนดมาตรการความเสี่ยงด้วยตัวเอง ไม่น่าจะเพียงพอ ต้องมีหน่วยงานระดับประเทศ หรือระดับโลกเข้ามากำกับควบคุมดูแลอย่างจริงจัง แม้ว่าเราจะกำหนดให้ AI ทำงานภายในขอบเขตที่กำหนด แต่เนื่องจากมันมีความฉลาดในตัวมันเองอยู่เบื้องหลังด้วย ทำให้มันมีความสามารถที่จะเป็นผู้ทำลายล้างด้วยความคิดของมัน AI สามารถพัฒนาระดับสติปัญญาจนถึงขั้นเหนือมนุษย์ ที่เรียกว่า ASI หรือ Artificial Super Intelligence และมันอาจเข้ามาเป็นผู้ควบคุมมนุษย์ ศักยภาพของเครื่องจักรแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน และค่อนข้างน่ากลัว การควบคุมการพัฒนาและการใช้ AI เป็นข้อกังวลที่ถูกต้อง และควรสนับสนุนให้มีแนวทางรับมือที่ระมัดระวังอย่างเข้มงวด เราควรติดป้ายกำกับความสามารถ AI บางอย่างว่ามีความเสี่ยงสูง พระราชบัญญัติ AI ของสหภาพยุโรป ซึ่งอยู่ในร่างมาระยะหนึ่งแล้ว มีแนวทางที่อิงตามความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด โดยจัดหมวดหมู่แอปพลิเคชัน AI ตามโดเมน เช่น การดูแลสุขภาพ หรือการจดจำใบหน้า และกำหนดขีดจำกัดตามที่จำเป็น ความสามารถในความเป็นอิสระของ AI และการพัฒนาตนเองของ AI ด้วย AI ควรถือว่ามีความเสี่ยงสูง จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะใช้วิธีการป้องกันไว้ก่อน ไม่ใช่การกลัวอย่างไม่มีเหตุผล แต่มีขั้นตอนการพัฒนาและการใช้งานที่สมเหตุสมผล แนวทางการควบคุม AI ควรปฏิบัติตามแนวทางในสไตล์ IPCC หรือคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ควรทำเป็นฉันทามติระหว่างประเทศที่ถูกสร้างขึ้น เกี่ยวกับการวิจัยและกำหนดสถานะของขีดความสามารถของ AI ความโปร่งใสจะต้องเกิดกับทุกหน่วยงาน แม้ว่าในชุมชนโลกจะมีมาตรฐานความปลอดภัยในอุตสาหกรรมต่างๆกำหนดไว้ แต่ก็ยังมีบางหน่วยงานไม่ปฏิบัติตามอย่างเข้มงวด แต่การควบคุม AI ก็ยังจำเป็นต้องทำ แม้จะมีฉันทามติระดับโลก แต่ปัญหาโลกร้อนก็ยังมีบางประเทศไม่ให้ความสำคัญ สหประชาชาติเจรจาเกี่ยวกับการควบคุมอาวุธอัตโนมัติที่ฆ่าคน มานานกว่า 20 ปี แต่ก็ยังไม่คืบหน้า เราต้องตัดสินใจจุดยืนของเราเกี่ยวกับ technology AI เช่น ระบบ AI อัตโนมัติ การจดจำใบหน้า และการเฝ้าระวัง โดรนสามารถเดินทางผ่านเมืองต่างๆ ได้ โดยอัตโนมัติ เฝ้าระวังพื้นที่ได้ แต่เราก็ยังระมัดระวัง และยังไม่ยอมรับอย่างเต็มที่ เหตุผลของรัฐบาล หรือหน่วยงานต่างๆ ที่อ้างว่าเป็นการเฝ้าระวัง อาจหมายถึงการควบคุมผู้คน เพื่อรักษาอำนาจ หรือจัดการกับผู้ต่อต้าน รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ อาจอยู่บนถนนของเรา แต่เราก็ยังเลือกใช้ความระมัดระวัง กฎระเบียบไม่ได้เป็นเพียงเกี่ยวกับความปลอดภัยเท่านั้น แต่สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่สังคมยอมรับร่วมกัน และจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องดำเนินการตัดสินใจเหล่านี้ด้วยความระมัดระวัง อย่างไรก็ตาม มุตาฟา สุไลมาน ยืนยันว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ใน AI โดยในขณะใช้ AI อยู่ เราต้องพยายามลดข้อผิดพลาด ให้เหลือน้อยที่สุดให้ได้ Pi หรือ Personal Intelligence เป็น AI ที่สร้างโดย Inflection ของมุตาฟา สุไลมาน เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยที่สุดในปัจจุบัน Pi ไม่มีการสร้างเนื้อหาที่มีอคติ หรือเป็นอันตราย ออกแบบโดยเน้นไปที่ความปลอดภัยเป็นหลัก ไม่มีการละเมิดความปลอดภัยประเภทต่างๆ มุตาฟา สุไลมาน เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง DeepMind ซึ่งวันนี้เป็น Google DeepMind เขาเป็นผู้นำที่เป็นตัวอย่างที่ดีมาโดยตลอด เขากำลังนำทางเพื่อแสดงให้เห็นว่าจะใช้ AI อย่างมีความรับผิดชอบได้อย่างไร